สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ เจริญมินิฟาร์มสัตหีบมาอีกแล้วครับมื้อนี้พามา จี่ข้าวครับพี่น้องข้าวเหนียวฮ้อนๆยามมื้อเช้านะครับเด้อคิดฮอดบรรยากาศ ที่ได้จี่ข้าวเด้อครับเด้อขั้นตอนการจี่ข้าว อันแรกก็ต้องปั้นก่อนนะครับเด้อปั้นให้ข้าวมันแน่นๆจักหน้อยเด้อครับเด้อให้มันเป็นวงกลม ปั้นแน่นๆนะครับเด้อใส่เกลือจักหน่อย พอให้มันออกเค็มๆนะครับเด้ออย่าใส่หลายเด้อครับเด้อใส่หลายมันเค็มเด้ ใส่เกลือปั้นให้มันเป็นวงกลมนะครับเด้อ เหล็กอย่างหนึ่งก็จะได้ประมาณสักห้าอันนะครับเด้อห้าอัน ปั้นแน่นๆนะครับเด้ออย่าให้มันหลวมนะถ้ามันหลวมบ่ได้เด้ครับยามเฮาทาไข่อ่ะ มันไอ้ ไอ้ไข่มันซึมเข้าไปทางในอ่ะมันมันมันสิเยื่อยเขาเอิ้นว่ามันสิเยื่อย ทาเกลือจักหน่อยนะครับเด้อ คิดพ้อบรรยากาศ คิดฮอดบ้านครับมื้อนี้ตื่นเช้ามาอากาศเย็นๆลมวอยๆ คิดฮอดบ้านก็เลยมา นึ่งข้าวเหนียวนะครับเด้อก็เลย จี่ข้าวทาไข่ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเด้อ เบิ่งแล้วแล้วอาจจะคิดฮอดบ้านคือผมก็ได้นะครับเด้อ ปั้นให้มันได้จักสี่ห้าก้อนนะครับเด้อค่อย ค่อยย่างย่างไฟอ่อนๆ ย่างไปเรื่อยๆนะครับเด้อบ่ต้องฟ้าว ฟังเพลงไปนำจิบกาแฟไปนำยามมื้อเช้า บ่ต้องฟ้าวเด้อครับเด้อ ค่อยๆย่างค่อยๆพลิกหน้าพลิกหลังพลิกซ้ายพลิกขวา ข้าวเหนียวห้าปั้นเนี่ยใส่ไข่สองหน่วยเด้อครับเด้อผมใส่ไข่เป็ดหน่วยหนึ่ง ไข่ไก่หน่วยหนึ่งนะครับเด้อย่างให้มันเหลืองๆโอ้มันสิไหม้ตัวนี้ ย่างให้มันเหลืองๆจักหน่อยพอให้มันแห้งๆนะครับเด้อคันคันมันบ่แห้งเนี่ยเฮาเฮามาทาทาข้าวอ่ะ ข้าวมันสิอันนั้นเด้อครับเด้อมัน เขาเอิ้นว่า ไข่มันสิไหลเข้าไปทางในข้าวหลายโพดมันสิเยื่อย ต้องย่างให้มันแห้งๆจักหน่อยไฟอ่อนๆนะครับเด้อ เหลืองๆจักหน่อยก็คอยทาไข่เด้อครับ ย่างไปย่างมาก็คิดฮอดบ้านเนาะพี่น้องเนาะ เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหลังเอา อย่าลืมใส่เกลือนำเด้อครับเด้อย่าง จี่ข้าวนี่บ่ใส่เกลือนี่บ่แซ่บเด้ คันผู้ใดบ่มักใส่ใน ในข้าวไปเลยก็ไปใส่ในไข่ก็ได้เด้อครับเด้อแต่ผมก็มักใส่ เอาไว้ เอาไว้นำข้าวนี่ล่ะมันสิแซ่บกว่ากันผมว่านะ บรรยากาศหลังบ้านเด้อครับเด้อเอาไข่มาตี สองหน่วยนะครับเนี่ยไข่ ไข่เป็ดหน่วยหนึ่งไข่ไก่หน่วยหนึ่งนะครับเด้อ ไข่เป็ดนี่มันสิแบบ มันสิข้นๆจักหน่อยเด้อครับเด้อบ่คือไข่ไก่ไข่ไก่มันสิออกเป็นคล้ายๆกับ เป็นน้ำหลายกว่าไข่เป็ดเด้อครับไข่เป็ดมันสิเป็นยาง โอ้ยไหม้ซะเนาะนี่ ย่างไปเรื่อยๆเด้อครับเด้อไฟอ่อนๆบ่ต้องย่างใจร้อนเด้อครับเด้อตื่นเช้ามาคิดฮอดบ้านก็มานั่งย่างเอาโลด ห้าก้อนเนี่ยน่าจะกินได้เบิดมื้อนะผมว่านี่ ได้แล้วจุ่มเลยนะครับพี่น้อง บ่ต้องไปทาให้มันยากเลยครับเด้อ จุ่มลงไปโลดไข่เฮาหลาย จุ่มลงไปโลด มันฮ้อนมือเด้ระวังเด้อ จุ่มลงไปโลดเด้อพี่น้องเด้อ นี่จุ่มลงไปโลด จุ่มแล้วเราพลิกซ้ายพลิกขวา มันจังทั่วเด้อครับเด้อ อันเฮาไปทานี่มันบ่แล้วง่ายเด้ จุ่มลงไปโลดอันใดมันบ่ เข้าเนื้อเฮาก็ไปจุ่มใหม่ จุ่มข้าวเดียวก็เบิดทาเรียบร้อยไข่สองหน่วยนะครับนี่ไข่สองหน่วยฮ้อนๆเหลืองอร่ามนะครับเด้อ ปิ้งไว้ให้เด็กน้อยกินนำนะครับเด้อเด็กน้อยสมัยใหม่เนี่ยอาจจะบ่ได้เคยกินเด้อนี่ ลูกผมก็แทบจะบ่รู้จักซ้ำตัวนี้ข้าวจี่ทาไข่นี่ พี่น้องผู้ใดอยากก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อข้าวจี่ทาไข่ ย่างไฟอ่อนๆ ย่างไปเรื่อยๆนะครับเด้อ กะว่าไข่มันเหลืองๆออกเป็นเหลืองเข้มๆนะครับบ่แม่นไหม้เด้ เหลืองแบบเหลืองสีน้ำตาลน่ะค่อยเอาออกเด้อครับเด้อเพราะว่า เวลาเฮา เวลาเฮาทาไข่อะเฮาไข่ไปจุ่มลงมันสิซึมไปในข้าวเลยครับเด้อเพราะนั้นเฮาต้องย่างให้มันเหลืองๆจักหน่อย ไข่ที่อยู่ในที่มันซึมเข้าไปในข้าวมันจั่งสิสุกเด้อครับเด้อเพราะฉะนั้นมันสิได้กินไข่ดิบเด้อ ไฟอ่อนๆเด้อครับเด้อมันสิลมควันจักหน่อยตัวนี้ ย่างชุดหนึ่งนะครับเด้อ ก็ประมาณ ยี่สิบนาทีครับเนี่ยหาก้อนเนี่ยประมาณยี่สิบนาที ก็ใช้เวลาพอสมควรอยู่ครับก็ค่อยๆย่างเอา ย่างขอบมันนำเด้อครับเด้อเพราะว่าเขาย่างจะทั้งทั้งข้างเดี๋ยวมันก็ไหม้ ขอบขอบมันมันก็ต้องสำคัญเด้ แซ่บคือกันเด้ขอบขอบ ย่างทางขอบมันนำ จังสุกทั่วกันเบิด ผู้ละก้อนเด้อครับเนี่ยครอบครัว มีห้าคนคนละหนึ่งก้อน หนึ่งก้อนก็อิ่มแล้วครับเช้านี่ ข้าวเหนียวเป็นปั่นเด้อครับนี่ เช้าเดียว ก้อนเดียวอิ่มได้หมูปิ้งอีกจักไม้หนึ่งเนี่ยโอ้คัก โอ้โอ้ลมลมลม แล้วพลิกหน้าพลิกหลังย่างดีๆเลยครับเด้อข้างๆไข่ที่เฮาทาลงไปเนี่ยมันสิบ่สุกคันเฮาย่างบ่ดีบ่สุกเด้ กินไข่ดิบเด้ ค่อยๆพลิกไปเรื่อยๆเด้อ บรรยากาศยามมื้อเช้าเด้อครับเด้อจิบกาแฟไปนำ ย่างไข่ไปนำ ย่างข้าวไปนำจี่ข้าวไปนำ ใกล้ไปใกล้ไปใกล้ไป หอมเหลือง สุดยอดเลยครับพี่น้องเนี่ย ข้าวจี่ทาไข่นะครับเด้อ แซ่บ แซ่บบ่ถอยดอกคิดฮอดบ้านพร้อมแซ่บแบบคิดฮอดบ้าน ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อผู้ใดคิดฮอดบ้านเนี่ยไปนั่งย่างเบิ่งบ่ได้เฮ็ดยากเด้อครับเด้อแต่ไปซื้อเขาก็ก้อนหนึ่งก็แพงเลยครับเนี่ย ไปนั่งย่างเอาโลดคราวเดียว นั่งอยู่ว่างๆ ใครก็เบิ่ง แนวอื่นใครก็เฮ็ดแนวอื่น นั่งว่างๆยามมื้อเช้า ย่าง จี่ข้าวไปนำกินกาแฟไปนำ เสร็จพอดีประมาณยี่สิบนาที พลิกเรื่อยๆนะครับเด้อพลิกเรื่อยๆบ่พลิกบ่ได้ได้ไหม้เด้ คร้านพลิกบ่ได้ได้จี่ข้าวนี่เอามือก็บ่ได้เด้มือที่ไหม้ พลิกหน้าพลิกหลังพลิกซ้ายพลิกขวา สีเหลืองงามขนาด ผู้ใดอยากกินก็ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อประมาณยี่สิบนาทีเองบ่โดนดอก ประมาณยี่สิบนาทีนะครับเด้อได้ไข่เหลืองๆหอมๆบรรยากาศหลังบ้าน บรรยากาศคิดฮอดบ้าน ได้ข้าวจี่ทาไข่สักปั้นหนึ่งนี่ แซ่บขนาดเด้อครับ หอมบ่พี่น้องหอมบ่ หอมเข้าไปไป ผมว่ามันได้ทีอยู่เด้นี่ ใกล้แล้วเด้อผมว่า ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับเพจเจริญมินิฟาร์มสัตหีบนะครับแล้วก็ YouTube เจริญมินิฟาร์มสัตหีบนะครับฝากติดตามเลยนะครับเด้อมักกะไล ถือใจกระแสนะครับเด้อ ข้าวจี่ ทาไข่เรียบร้อยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ